ไอ้นะ ใครก่อน อ๋อในรายการไม่ว่ากันในรายการเพราะผมลงไป5คิวเรียบร้อยแล้วตามคิว ช่วยไม่ได้นะเขาบอกว่าเตะตามคิว ถูกปะล่ะ แต่ว่าลงไปคิวนึงอีก4คิวนักกีฬากลับบ้านหมดแล้ว ไอ้พี่มัดคิวพี่บ้านนี่กับพี่ป้องเตะถึง10 นาทีไหมเนี่ย
ข้ามอะไรนี่
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันหยุดชดเชยนะคะวันจันทร์นะคะเราอยู่กันที่สนามสรรพวุฒิบางนานะคะวันนี้นะคะเหลี่ยมที่ท่านเห็นในรายการนะแล้วคู่นี้นะคะฝั่งโน้นนะคะค่ายกิ่งแก้วนะคะน้องแบงค์กิ่งแก้วกับน้องกัสนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะโอ้โหคู่หูละลายซับค่ะ ตีปอนค่ะแล้วก็พี่สมมีหน้าที่แค่เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะไม่เข้าในสนามนะคะ FC น้องปอนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะพี่ดำสวัสดีค่ะพี่บานสวัสดีนะคะผู้กองเร็วๆเร็วๆรีบเข้าสนามมาค่ะผู้กอง เจ้าตียาวแลกข้ามฟรีกับเจ้ากัสฝั่งหนูนะคะพี่สมมีหน้าที่แค่เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะ น้องพลสวัสดีค่ะ เปียกมาสิพี่โดนมานะ ไปค่ะน้องแบงค์ทำไงปะโถ สวัสดีค่ะป้ายาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะทักทายนะคะยามบ่ายๆเย็นๆนะคะ ขอบคุณค่ะ FC สวนเบนนะคะขอบคุณนะคะ ในลงสนามนะคะ คู่หูละลายซับนะคะส่วนพี่สมมีหน้าที่แค่เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะ ฝั่งนู้นนะคะน้องแบงค์กิ่งแก้วกับน้องกัสนะคะเจ้ากัสแรกข้ามฟรีกับตียาวนะคะพี่สมเสิร์ฟไปดีแบงค์ยกขึ้นกะโอ้โหตีหัวไอ้เจ้าฟาวได้แต้มค่ะเขาทำฟาวเองนะคะที่ได้แต้มคือเขาทำฟาวเองนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยนะคะใครไม่มีที่ไปนะคะลองแวะมาหาพวกเราได้นะคะ เราอยู่กันที่สนามสรรพวุฒิบางนานะคะมีเหลี่ยมรับแขกให้นะคะมวยน้อยมวยใหญ่มีให้หมดนะคะลองแวะมาดูได้นะคะ ไปค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่0-2ค่ะตียาวเปิดปอนยกขึ้นตียาวตีหัวหยอดเบาๆตายบอเขายกขึ้นทีนี้ตีหัวเหรอตีหัวเหรอ เป็นไดเป็นได
พี่สมเล่นเป็น
ตอนนี้แต้ม1-2ค่ะ
พี่เอไปนะพี่ไปหาตัวที่บ้านได้ลูกออกลูกลงไหนที่บ้านเขาแด้แต่ก็
แบ่งพี่ดนไง เอา
พอแล้วพอแล้วคุณพอยอม
เอาจ้า หลายพันแล้วนะคะทีนี้นะคะ
พี่ต้องกันเกมนุ่มเงา
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะเสียชันสวัสดีค่ะ ตอนนี้แต้ม1-2
ไม่ได้ ลุ้นลูกลงลูกออกไม่พอต้องลุ้นกรรมการนะ
ตอนนี้แต้มค่ะอยู่ที่2-1ค่ะส่วนเบนนำอยู่1แต้มนะคะพี่สมเสิร์ฟโยกปานแบงค์เปิดหัวยกขึ้นปัดโทลูกนี้ ใครจะไปรับละจ๊ะ พี่เป็ดสวัสดีค่ะพี่เป็ดหนาวหรือยังเนาะฝั่งโน้นน่ะพี่วิทย์สวัสดีค่ะ <laughs> เหลือให้แบงค์เหรอใช่เหรอไม่รู้แบงค์จะเอาจากเราหรือเราจะเอาจากแบงค์นะคะพี่วิทย์
ไอ้แบงค์โยนมาแล้ว4,000
อ๋อ เสื้อขาวยังไม่หมดเหรออ๋อ มันน่าจะหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะหมดถึงขั้นเบี้ยวงานนะคะเมื่อวานนะคะนี่ยังไม่ฟ้องเมียมันนะคะพี่ เอาอยู่ทำไง
ตัวกินสมัยสมัยมันแสน
เอ้ยได้แต้มค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-1นะคะ
ตะวัน
พี่ลิศสวัสดีค่ะน้องเก๋สวัสดีนะคะ หนาวหลายแล้วบอกโอ้ยเอามาทางกรุงเทพหน่อยพี่เป็ดยุงเทพฮ้อนฮักว่ะ ฮักก็มีลมเย็นวอยๆมื้อนี้ล่ะทุกมื้อนะฮ้อนฮ้อน
พ่อเรา
แบงค์ยกขึ้นกาเตะโอ้โห ตายเร็ว ตายเร็วจะรอดไหมคะเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะนอกในก็ไปกันแล้วนะคะ ต้องเจอพัดแบงค์เหรอมาพัดแบงค์ฝั่งนี้น่ะปอนตีสมนะคะน้องพัดจ๋า ไม่ได้2-2เด้อเอาไป เอาพัดก็รีบมาพัดก็รีบมา
พัดไม้ด่วน
<laughs> มาสิมาสิเมียเขาเหรอ โอ้โหเมียเขาไม่มีอะเพราะแต่ละคนก็ไม่มีใครมีเขาสักคนน่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้วนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะอ้ายใสเด้อ ตอนนี้แต้ม4-1ค่ะ แบงค์ยกขึ้นกันปะโอ้โหเตะใส่เน็ตถ้าเขาไม่ทำเสียเองก็คงจะไม่ได้แต้มนะคะ
มา
ตอนนี้แต้มอยู่ที่5-1แล้วนะคะสวนเบนนำนะคะ
ต่อเนื่องเนี่ย เต็ม15 นาทีนะเกม12
เอาค่ะตอนนี้ค่ะแต้ม5-1ค่ะพี่สมเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะพี่สมเสิร์ฟแปรนะคะไม่ให้เจ้าตีกับเจ้าปอนเสิร์ฟนะคะน้องแบงค์นะคะหักเหลี่ยมไว้นะคะเอาค่ะโอ้ย นี่ยังอุตส่าห์พลิกเน็ตมานะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบเล่นการพนันนะคะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะมาหาเราได้นะคะเราอยู่กันที่สนามสพุทธบางนานะคะเหลี่ยมใสๆมีให้เสมอนะคะไปตียาวไปใส่เน็ตโอ้ย นึกว่าจะใส่เน็ตเหมือนเมื่อวานนะคะ เตะอย่างนี้ได้ 5,000 แล้วเมื่อวานนะเมีย ไปค่ะตอนนี้นะคะสวนเบญนำอยู่ที่5-1นะคะ5-1ค่ะไปเสิร์ฟไปดีค่ะน้องกัสเปิดแบงค์ยกขึ้นลูกนี้เกี่ยวไหมโอ้โห <laughs> โอ้ยแบงค์นะไม่มีร้องอะแบงค์นะคะแบงค์นี่ใจนี่สุดยอดนะคะ น้องปอนสู้ๆเหรอจริงเหรอ น้องปอนเหรอน้องปอนหมดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ดีๆความยกอะไรวะ
หมดถึงขั้นเบี้ยวงานนะเมื่อวานนะคะเมื่อวานนัดกันไปเตะงานถ้วยนะคะสมัครงานถ้วยไว้อย่างดีนะคะไอ้ป๊อตไม่ตื่นนะคะไปการ์ดเปิดหลังเท้าแบงค์ยกขึ้นแบงค์โอ้โหกัดโอ้โห น้องยังตื่นสนามอยู่หรืออย่างไรนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่1-5นะคะ
แล้วก็มาเรียกว่าพี่มันจะมีเรื่องสองสาม
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโหคิดถึง
คิวเลยเป็นยังไงเนี่ย
ไม่เจอกันนานมาก
ตาม
ค่ะอยู่ค่ะโอ้ยแลกข้ามนะคะ นางอาสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแต้มนะคะอยู่ที่5-1นะคะพี่สมเสิร์ฟไป ง่ายแบงค์ยกขึ้นเคลียร์โอ้ ล้นนะคะลูกนี้นะคะแต้มค่ะ1-5ค่ะกิ่งแก้วตามอยู่4ช่วงตัวนะคะสวนเบญนะคะเฮ้ยอย่าประมาทนะพวกเองอะ ไป ยกขึ้นสวยตียาวเตะเฮ้ย น้องฮอตสวัสดีค่ะ ฝั่งนี้พี่สมมีหน้าที่แค่เสิร์ฟนะคะพี่สมยืนเสิร์ฟให้อย่างเดียวนะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะจะกล้าเป็นฝ่ายข้ามนะคะทางนี้ตียาวข้ามนะคะ อันนี้แต้ม5-1ค่ะแต้มที่6มาไหมไกลแล้วค่ะโอ้ยเอาค่ะแต้มค่ะ6-1แล้วค่ะคุณนั้นสวัสดีค่ะคุณนั้นไปไหนตามมาเร็วๆตอนนี้สกอร์อยู่ที่6-1นะคะ
ไปกล้องความเร็วความเร็วไปกล้อง ใบขาวเลยมาใบเขียว
เปลี่ยนข้างนะคะตอนนี้สวนเบญย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะคะ ตอนนี้แต้มค่ะ6-1ค่ะพี่สมเสิร์ฟโยงมาการเปิดหัวแบงค์ยกขึ้นไปไงโอ้ติดเนตอีกแล้วค่ะตอนนี้แต้ม7-1แล้วค่ะ น้องอ้นสวัสดีค่ะพี่เตี้ยบ่อน้ำสวัสดีนะคะโคราชสวัสดีจ้าคิดถึงพวกเราไหม อ้นกับโคราชคิดถึงพวกพี่บ้างไหม ตอนนี้ตาม7-1นะคะพี่สมเสิร์ฟมาดิโอ้ยติดเน็ตนะคะลูกเสิร์ฟลูกนี้นะคะพี่สมนะคิดเยอะไปนะคะ ตอนนี้แต้ม1-7ค่ะ
แปลอย่างเดียวมาดิเนี่ย
แบงค์เสิร์ฟไปตียาเปิดแตก
เดี่ยวแปลใครหลงเนี่ย
2-7ค่ะ
ไม่ใช่มาตอนผมจัดรายการนี้ผมจะไปเตะที่ไหนมาวันนี้ตัวผมไม่จัดมาเหอะเดี๋ยวเข้าไปกันเฮาก็ได้วันอังคารยังติดผมอยู่
ตอนนี้แต้ม 2-7 นะคะ
ว่ามาประกาศ
ไปค่ะแต้มค่ะ2-7นะคะตอนนี้กิ่งแก้วไล่ไปแล้วนะคะ2-7ค่ะเปิดค่ะตียาวค่ะปอนยกขึ้นตีลงสวยค่ะโอ้ยเกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วล้น โอ้โห ได้แต้มค่ะ3-7แล้วค่ะ นานไงนานไงมันต้องอย่างนี้3-7ค่ะออก ทีนี้พี่สมเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้แต้ม7-3ค่ะ พี่สมเสิร์ฟมาดีค่ะแบงค์เปิดอ้าวกะเตะโอ้โห7-3 3-7นะคะ กิ่งแก้วตามอยู่4ช่วงตัวนะคะตอนนี้นะคะจุดหมายปลายทางอยู่ที่12แต้มไม่มีดีลนะคะ
เนี่ยแพ้สินเนี่ย เจ๊เนี่ยกับพี่
คุณแจ็คนะคะแจ็คชุมแพนะคะสวัสดีค่ะ
ติดต่อผมนะ
สมเสิร์ฟมา ยกขึ้นโอ้โหตายแล้ว
สินกับใครพี่โมดกับพี่ปานคู่กันอยู่แล้วใครเขา เราใครยกสุชาติยกไป
แบงค์พี่วิทย์บอกว่าเมียเอาเสื้อผ้ากองไว้หน้าห้องแล้วนะ โอเคพี่วิทย์บอกให้แล้วนะ
สุชาติยกก็ได้
ไปค่ะเปิดหัวค่ะ เตะ ตอนนี้แต้ม7-3นะคะ มีสิเวทเปียกอ่ะนางเท่านั้นนะคะเวทเปียกนี้นางรับให้โอ้ ได้แต้ม8-3ค่ะการหลบนะคะว่าจะให้แบงค์วิ่งมาเปิดท้ายขอนะคะแบงค์ยืนงงนะคะลูกนี้นะคะโอ้โห น่าเสียดายนะคะลูกนี้ถือว่ามาง่ายนะคะแต่ด้วยความที่โยงหลังตัวเตะมานะคะตัวเตะเลยปล่อยนะคะคุยกันไม่เข้าใจเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้พี่ศักดิ์สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะป๋าทำไมไม่มา ตอนนี้นะคะ9-3แล้วนะคะสวนเบญนะคะกิ่งแก้วให้สวนเบญ3คนเลยนะคะให้พี่สมมีหน้าที่แค่เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะ เจ้าตีแรกข้ามฟรีกับน้องกัสนะคะเจ้าแบงค์ชงล้นนะคะกับเจ้าปอนนะคะ ตอนนี้นะคะสกอร์อยู่ที่9-3ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะใครไม่มีที่ไปนะคะลองแวะมาหาพวกเราได้นะคะไปค่ะยกขึ้นเตะโอ้โห ตอนนี้นะคะ เอ๊ะใช่ไหมป๋าเมื่อวานป๋าไม่ยอมไป เมื่อวานอ่ะเราเตะกับสไปซ์ด้วยนะโอ้โหสไปซ์บอกถ้าป๋ามานี่จะมีปลายนวม เปิดหัวเอายกขึ้นตียาวเตะโอ้โห กองไปไหนกลัวออกมากนะลูกเตะตียาวนะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะแต่ละวันก็ประมาณนี้นะคะสรรพวุฒิบางนาพวกเรานะคะคือเราไม่ได้ลงรายการเหลี่ยมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าทีมรับแขกก็น้อยนะคะสวัสดีค่ะน้องออฟสวัสดีนะคะน้องเอ็มสวัสดีค่ะ ทำไงเตะโอ้โห น้อยน้อยแต่เน้นๆนะคะแต่ละวันนะคะ10,000นี่เอาไม่อยู่นะคะเสียนะคะไม่ใช่ได้นะคะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะตอนนี้แต้ม3-10ค่ะ10-3ค่ะใช่ไหมเอ่ยก็9-3นะคะขอโทษทีนะคะ9-3พี่สมพี่สมเสิร์ฟเสียนะคะลูกนี้นะคะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่3-9ค่ะ น้องแบงค์เป็นฝ่ายเสิร์ฟพอเสิร์ฟปลายโยงตียาวเปิดหัวปอนยกขึ้นตีเย็นฮะลูกโอ้โห สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะ9-3ค่ะเปิดแบงค์ยกขึ้นโอ้โห
อะไรเต็มอะไรเต็ม
โอ้โหตายแล้ว เนมโมบอกว่าเนมกินไป2เกมแล้วนะคะแลกข้ามกับน้องเขานะคะ เนมหัวเปียกบอกว่ากินนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะต้องกลับบ้านขอไปดูรีเพย์ทีหลังนะคะว่ามันพูดจริงหรือมันโม้นะไม่ค่อยอยากจะเชื่อมันเท่าไหร่นะคะมันชอบโม้นะคะเนมหัวเปียกนะคะ <laughs> นะคุณสวัสดีค่ะแลกข้ามหัวเหรอเอ้ยออฟสู้พี่นางไม่ได้หรอกนะ พี่นางหัวเบอร์1นะจัดจ้านในย่านสุขุมวิทนะจะบอกให้ไม่ธรรมดานะครับ ค่ะตอนนี้สกอร์อยู่ที่9-3ค่ะ พี่สมเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะสวนเบนเสิร์ฟมาเสิร์ฟโยงมาน้องเปิดหัว แบงค์ยกขึ้นแตะเกี่ยวโอ้ยสองคนนั้นก็ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ตอนนี้แต้ม3-9ค่ะ แบงค์เสิร์ฟไป เข้าช่องปอนเปิดหัวยกขึ้นตียาวเขี่ยเบาๆโอ้ยเกือบ เสียใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเสียใหม่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้นะคะ แบงค์เปิดแบงค์ยกขึ้นโอ้โหสวยมากโอ้โห ใครจะไปเกี่ยวหรอคะเตะขนาดนี้นะคะ สุดยอดมากเลยนะคะไม่ธรรมดานะคะ ตอนนี้แต้ม3-9โยดไม่ข้ามนะคะแบงค์นะคะ ฝั่งนี้ทีมงานของกิ่งแก้วนะคะน้องแบงค์นะคะน้องกัสนะคะส่วนฝั่งนู้นนะคะสมปอนตีนะคะคู่หูละลายซับนะคะตีปอนนะคะพี่สมคือไม่อยู่ในสนามนะคะพี่สมมีหน้าที่แค่เสิร์ฟอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้แต้ม3-9ค่ะตียาเปิดหัวปอนยกขึ้นตีเตะไอ้ยายาวเอาแบงค์ยังอยู่เอาไป ยังได้อีกโอ้โห นิดเดียว น้องไม่โดนลูกนะคะลูกนี้นะคะอู้น่าเสียดายมากเลยนะคะ สวัสดีนะคะขอ1ไลค์1แชร์นะคะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะ ราชสีห์ครับสวัสดีค่ะ ก็ พี่ติ๊กสบายดีนะคะทางเหนือเป็นไงคะอากาศน่าจะหนาวนะคะช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปค่ะตอนนี้นะคะสกอร์อยู่ที่3-9ค่ะกิ่งแก้วเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะน้องแบงค์เสิร์ฟไปไหนพลิกเน็ตมาปอนยกคืนตียาวตีหัวเอ้ยยาว
รีบมาอยู่มาแรกมาคุณ
โอ้โห ได้แต้มค่ะ4-9ค่ะ เสียหมูสวัสดีค่ะน้องหมูสวัสดีนะคะหมูมาที่คนเยอะนะ
ไปไม่เจ้าเข้าไปรถ
ไปตียาวเปิดปอนยกขึ้นตีเตะ อย่างนั้นหน่อยสิมาตีหัวได้อย่างไร
เนี่ยผมอยู่ประจำ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่9-4นะคะ
แต่ว่าผมอยู่ก็ดูเขาที่เขา
แต้มค่ะ9-4ค่ะสวนเบนนำอยู่นะคะจุดหมายปลายทางอยู่ที่12แต้มนะคะ9-4ค่ะ เสิร์ฟมา
บ่มีวินัยในการเรียนเลยได้เรา
เอ้ยได้แต้มค่ะ10-4
โอ้ยมาบ่กินไป
จะบ้าเหรอนางก็ต้องเล่นฝั่งนางดิพี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะพี่ตีสวัสดีค่ะ20ลอง
เออยิงเนาะ
20จะบ้าแล้วฝั่งนู้นน้องเขาแล้วจะให้เขาออกตัว ตอนนี้แต้ม4-10นะคะโอ้โหสุชาตินะคะไม่ดีเลยนะคะชวนเล่นนะคะ ได้ค่ะแต่วันนี้คนเยอะนะรีบมาสิ ไปตียาวเตะ แค่นั้นแหละ พี่ตีพอเหรอ20อ่ะพี่ตีส่งอาจารย์โลดมาได้แล้วอาจารย์โลดหายไปไหนแล้วเนี่ยหลายอาทิตย์แล้วนะอาจารย์โลดนะคะคิดถึงนะสวนเบนคิดถึงอาจารย์โลดนะคะ
โอ้เดี๋ยวจะกินมึงกินเลยกินอันนี้แพ้เลยนะเนี่ย
เตะหนักมากนะคะเตะหนักเตะดีนะคะแต่ต้องเข้าจุดนะคะ
บ้านเลยว่าเตะต่อนี้นะ
ถ้าน้องมีเหลี่ยมแก้นิดนึงเนี่ยนะคะโอ้โหสู้กันยากเลยนะคะไปค่ะปอนยกขึ้นตียาวทำไง บังดีสวัสดีค่ะใสที่ไหนเราเขาต่อแล้ว3คนเลยนะโอ้โหเพิ่งเคยเจอนะคะ ไม่รู้น้องแบงค์เกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้นะคะแบงค์ให้สวนเบน3คนเลยนะคะพี่ฤทธิ์ พี่ดีสวัสดีนะคะอ้าวยกขึ้นไปกัดเตะโอ้โห ตายบอมันยิ่งมีน้อยอยู่ พี่ธงสวัสดีค่ะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่4-10นะคะ ไปตียาวหยอดเบา <laughs> หยอดเบาๆนะคะไอ้ป๊อตแตกนะคะเมื่อสักครู่นะคะ ยังดีนะคะยังแก้ตัวลูกที่2ได้อยู่นะคะถึงจะไม่ดีมากนะคะ <laughs> อยู่ ตอนนี้นะคะแต้มอยู่ที่4-10ค่ะ ไป4-10ค่ะน้องแบงค์เสิร์ฟไปดีค่ะตียาวเปิดหัวนะคะปอนยกขึ้นลูกนี้สวยนะคะตียาวโอ้ยใส่เน็ต5-10ค่ะถือว่าสวยนะคะลูกนี้ ถือว่าสวยมากเลยนะคะ ไปค่ะเอาไม้แก้ตัวกระทืบ ค่ะตอนนี้นะคะ10-5 5-10นะ สวนเบญต้องการอีกแค่2แต้มเท่านั้นนะคะ พี่สมจะเสิร์ฟไปไหนนะคะ เอาเสิร์ฟมาหาน้องกัสเปิดหัวยกขึ้นแบงค์เอาโอ้ยลูกอย่างนี้นะคะ ฝั่งนู้นโอกาสเกี่ยวก็ไม่มีนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟขายดีไหม ตอนนี้แต้ม5-10ค่ะเปิดหัวค่ะยกขึ้นเตะโอ้โห ตอนนี้แต้มนะคะ10-5ค่ะ ตอนนี้แต้ม10-5ค่ะพี่สมเสิร์ฟมาดีค่ะแบงค์เปิดหัว โอ้ดันเข้าไปแก้แล้วโอ้โห แก้ยังไงคะลูกนี้แก้ยังไงนะคะ10-5 5-10ค่ะ จ้าน้องน้อยเอาไปค่ะเปิด ป๊อตทำไงตียาวหยอดเบาๆโอ้โห ถ้าหยอดครั้งต่อไปเขาเกี่ยวนะเว้ยเฮ้ย สูสีได้ไงล่ะโอ้ฝั่งนู้นพี่สมเสิร์ฟนะ ดูไอ้ป๊อตยกให้ตียาวดิ ตอนนี้แต้ม10-5ค่ะแต้มที่11จงมา แต้มที่11จงมาลากแล้วลากแล้วเฮ้ย11จงมา อีกแต้มเดียวเท่านั้นนะคะแต้มที่12จงมา12จงมา โอ้ย11-5 5-11นะคะ ตอนนี้แต้ม5-11ค่ะน้องแบงค์เสิร์ฟไป ตียาวเปิดหัวป๊อตยกขึ้นตีหัว เฮ้ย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 เขากลับหลังหัวเอ้ย ถ้าน้องเขาแผ่วๆหน่อยนะคะโอ้โห อันนี้ยังไม่แผ่วๆนะคะเตะดีนะคะแต่ต้องเข้าจุดนะคะไม่เข้าจุดน้องก็เล่นไม่ ลูกแก้ยังไม่ค่อย เฮ้ยอ่ะเอ้ยแต้มที่12ไม้ตีหัวโอ้ยและข้ามหัวบอ
โอ้ยตัดออกเลย ได้พี่เนมแต้มเดียวขนาดพี่เนมแต้มเดียวนะคิดแค่นั้นแหละ
นางไม่ได้ลำเอียงนะคะนางเล่นฝั่งโน้น 100% ค่ะ น้องแบงค์เสิร์ฟไปดีตียาวเปิดหัวไอ้ป๊อตยกขึ้นตียาวเอ้ย
เอลอยเอลอยนั่นได้อยู่3 4 5 4 2
เสียชัยยาค่ะสวัสดีนะคะพี่ชัยยาสวัสดีนะคะว่างๆแวะมาเยี่ยมชมสวน ที่สนามสรรพวุฒิเราได้นะคะสวนเบญรับแขกอยู่นี่นะคะอยากปะทะสวนเบญแวะมาหาเราได้นะคะเราอยู่นี่ตลอดนะคะไม่หนีนะไม่หนี หรือว่าใครไม่มีเหลี่ยมปะทะนะคะต้องการปะทะนะคะลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมเราได้นะคะแวะมาหาพวกเราได้นะคะ เสียรถสวัสดีค่ะยาวยกขึ้นตียาวเตะเอ้ย
อ้าวนั่งหน่อยนั่งหน่อยป๋าดวงใจไปไหนมาครับเมื่อคืนนี้ไปเสียเจ็ดไหมมาไหม วัน
ตอนนี้อีกแต้มเดียวนะคะสวนเบญจะเข้าวินแล้วนะคะแต้มที่12จงมานะคะ
พ่อผมดูแลเสียนกจะเกิดหยอดแล้วก็มันจะเป็นไม่เป็นยาก
ตอนนี้แต้มนะ11-5โอ้ยพี่สมแหม
เสิร์ฟหยอดใช่ไหม หรือยังไง ที่เสิร์ฟเสียนกนะ
เสมอแบงค์โอ้ยได้ไม่ต้องเสมอค่ะนางต่อ2ให้เลยดีกว่า ไป หยอดเบาๆไม่ต้องเสมอนะคะ
เสิร์ฟหยอดมันยากถ้าตัวน้อยมันขาสั้น
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แต่ไม่มีใครด่าครับส่วนมันไม่เห็นกับ พวกกับปลาเอว
ตอนนี้แต้มนะคะ11 ต่อโอ้ย
ความเหลี่ยมมันสู้ยากดู ว่าตัวน้อยเขาไอ้ตัว
ทำไงป๊อตยกขึ้นตียาวทำไงเขี่ยโอ้โหต้องการอีกแต้มเดียวนะคะ
ถ้าตัวน้อย ถ้ามันมีถูกต้อง แต่ตัวยกมันไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าอยู่ว่าตัวน้อยมันก็ได้ลงสนามเหมือนเสียนก ต่อเนื่องกัน แต่ราคาน่าจะอยู่ฝั่ง
ไปค่ะตอนนี้11-5ค่ะ12จงมา12จงมา โอ้ย
ไม่มีหรอกเพราะว่ามีคนกล้าเล่นอย่างนั้น อ๋อเราคือ
ตอนนี้แต้ม5-11นะคะฝั่งกิ่งแก้วตามอยู่นะคะ ปอนเปิดหัวยกขึ้นตียาวเตะค่ะ น้องแบงค์ขอโทษครับ สวัสดีค่ะป้าอ้วนสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะดูแลสุขภาพนะคะรีบหายนะคะ ยังไงดูแลสุขภาพนะคะกินยาให้ตรงเวลานะคะอย่าลืมนะคะโอ้โห โควิดไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะแต่ต้องกินยากินน้ำเยอะๆนะคะถ้าเจ็บคอใช้น้ำเกลือกลั้วคอนะคะ ลูกผู้ชายหัวใจสิงสวัสดีค่ะน้องสิงสวัสดีนะคะ ว่างๆแวะมาได้นะว่างๆแวะมาได้นะคะพอมีให้เล่นอยู่นะคะ คนไม่เยอะนะคะแต่สวนเบญยืนหนึ่งอยู่นี่นะคะใครอยากปะทะสวนเบญนะคะมาได้นะคะเอาค่ะแบงค์ยกขึ้นเอาเตะโอ้ยลูกนี้นะคะใครจะไปเกี่ยวล่ะคะเตะขนาดนี้นะคะ
ไปโยเนี่ยไปโยไม่ไปไลฟ์สด
เมื่อคืนเป็นไงคะเฟส7บวกกันเยอะไหมคะเมื่อคืน
ใครไปดูยอดวิวจะเพิ่มที่ไหนล่ะ
ตอนนี้แต้ม5-11ค่ะอ้าวก็เสิร์ฟไปออก
ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ว่าถ้าขึ้นไปทำยูทูบใช่ไหมล่ะมันก็โอ้ตายแล้วมันต้องหลากหลาย
จะดีเหรอพัดต่อ2-1ไหมล่ะ พัดต่อ2-1นางเล่นให้อยู่นะ
หลากหลายสนามมีทุกที่นะป๋า
เอาลากเล่นเองแล้วตีหัว โอ้ยยาว
นะสร้างไปมันง่ายกว่าเยอะ อันนี้ไปไม่มีค่าตัวอีก เสียอีกต่างหากนะ
5-11ค่ะ แบงค์เสิร์ฟไป ยาว ตอนนี้แต้ม6-11แล้วนะคะ เปิดหัวค่ะไปทำไง
ได้แต่ว่า พูดตรงๆนะพูดตรงๆนะขอนแก่นน่ะมันเป็นศูนย์รวมมันมีกีฬารองรับ
11-6 ค่ะ
ทางอาวุโสอย่างพี่ลบพันลบเขาก็เป็นเลขาของสมาคมตะกร้อมาดึงนักกีฬาได้ ก็โค้ชในวัดมันก็ไม่ต่างกับบ้านในขามมันดึงได้หมดนะถ้าทำได้กัน
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านเลยนะคะสัตวุฒินะคะน้องนิกสวัสดีครับ โอ้ย ฝั่งนี้กิ่งแก้วนะคะน้องแบงค์กับเจ้ากัสนะคะส่วนฝั่งนู้นนะคะคู่หูละลายซับค่ะตีบอล ตอนนี้แต้ม6-11ค่ะตีเปิดหัวฟอสยกขึ้นตียาวไกลโอ้โหตายค่ะตายค่ะ
เอาพี่บาสไป
โอ้โห 7-11แล้วนะคะ
พี่บาสไปเลย ผมลอง
สวัสดีค่ะประหยัดนาโตนะคะสวัสดีนะคะพี่ปาเกียว
เกือบหมดอะไรไปแล้วเชื่อผมเขาเปิด ไป
อ้าวทำไงปอนยกขึ้นตียาว
รอเลย
เฮ้ย
จับเทศ เคยฝึกเขาพัฒนาอยู่แล้ว
ตอนนี้แต้ม8-11นะคะ
ตามแล้วก็
สวัสดีค่ะ สุชาติ
มันน่ะดีแล้วผมก็ผมวัดอยู่เป็นแล้วผมก็อยู่แล้ว เดี๋ยวบักตั้มมันไม่ได้สบายไปเตี้ยกินพวกกินเปียกเลย
โอ้โห จะบ้าตาย11-8
ไอ้หัว ว่าแล้วก้มหนาแล้วตัวนี้ที่บ้านแต่ก้มหนาแล้ว
ไกลค่ะอยู่อาเกี่ยวปอนยกขึ้นตียาว ไอ้ยาว โอ้ยนึกว่ามันจะไม่เกมแล้วสวัสดีค่ะพี่แหลมสวัสดีนะคะทักทายทุกท่านเลยนะคะสวนเบญเข้าวินไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ อยากแลกข้ามฟรีกับเนมเหรอพัดกับใครพัดแบงค์เหรอเนมปอนอย่างนี้ได้ปะ ถ้าพัดแบงค์เนมปอนพี่นางมีให้อยู่นะแต่เตะที่นี่นะไม่ไปกิ่งแก้วนะ ไปกิ่งแก้วไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนเฝ้าสนามที่นี่นะคะเดี๋ยวเกิดมีคนเก่งๆจอบลอยเข้ามานี่โอ้โหไม่ได้ไม่ได้อันตรายนะคะเราจะไม่หนีจากฐานทัพของพวกเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ